เฉลยแล้วออกัสวชิรวิชญ์โผรับบทนำคนสุดท้ายในซีรีส์ Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติด ประกบคู่แม็คณัฐพัชร์เซอร์ไพรส์แฟนคลับแรงเตรียมจิ้นฟินเวอร์ไม่ไหวแล้วค่ะ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับนักแสดงนำคนสุดท้ายของ Addicted Heroin ซีรีส์จีนในตำนานที่ทำให้แฟนคลับหลายคนลุ้นแบบสุดใจว่าเวอร์ชั่นไทยในชื่อรักร้ายนายเสพติด ที่นำมาทำนั้นจะได้ใครเป็นนักแสดงนำคนสุดท้ายจากนักแสดงนำทั้งหมด สี่ คน โดยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดตัว สาม นักแสดงไปอย่างเป็นทางการ และเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ได้ไม่น้อยนำโดยนิวเยียนวพัฒน์ รับบทโยชี เจอวศินรับบทหยางเมิง และที่ฮือฮาที่สุดในตอนเปิดตัว สาม คนแรก ก็คงหนีไม่พ้น แม็คณัฐพัชร์รับบทไปลั่วอิน และคนสุดท้ายที่จะมารับบทนำรับหน้าที่สำคัญในบทบาทของกู้ไห่คู่กับไปลั่วอิน ก็คือพระเอกดาวรุ่งออกัสวชิรวิชญ์ที่เพิ่งจะหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมอย่างช่องสามกางปีกรับงานบ้านใหม่ครั้งแรก ด้วยการพลิกบทบาทมาพิสูจน์ฝีมือในซีรีส์วายสุดฮิต Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติด เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็อ่าขอบคุณแฟนๆทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นในไทยเองหรือต่างประเทศเองนะครับ ที่อ่าสนับสนุนแล้วก็คอยติดตามข่าวมาตลอดจนถึงวันนี้นะครับ
การวางแผนกับโปรเจกต์นี้ใช้เวลานานไหมคะ
เอ่อตั้งแต่ที่เริ่มจนถึงวันนี้นะฮะระยะเวลาประมาณปีหนึ่งแล้วครับผมครับผม
เห็นบอกยากที่สุดคือการหาตัวนักแสดง
ใช่ที่ยากที่สุดคือการหาพระเอก ซึ่งตอนนี้ก็เราก็ได้ออกัสมาเรียบร้อยแล้วครับผมฮะก็จริงๆเราเอ่อพยายาม test เคมีกับคือเราได้น้องแม็กมาก่อนแล้วก็ test เคมีกับน้องแบบประมาณยี่สิบกว่าคนอะไม่ถูกแบบมันไม่เข้ากันสักทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ acting การแสดงหรือกระทั่งเคมีเองแล้วแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่
ไม่มีอะไรค่ะต่อเลยค่ะ
แล้วบาง ได้
ป้ายล้มครับ ป้ายป้ายล้ม
ครับผมฮะก็บังเอิญวันนั้นวันนั้นไม่ไม่แทบจะหาไม่ได้จริงๆแล้วว่าจะเป็นใครอะไรเงี้ยเราเราก็เลยลองเลื่อน ไอ จี ดูแล้วก็เอ้าเป็น
สะดุดสะดุดตา
ติดตาม ออกัสอยู่ซึ่งเราก็ไม่ได้ติดติดตามความเคลื่อนไหวมานานแล้วก็เปิดมา ไอ จี ดูแรกปุ๊บโอ้โหหุ่นดีมาก <laughs> คือเขาหุ่นดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบดูทรงแล้วแบบเอ้ยยังเป็นนักเรียนได้อยู่อะไรเงี้ยก็เลยลองทักทักออกัสคุยดูว่าแบบสนใจไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยมาคุยดูแล้วพอมัน test เคมีแล้วแบบเออมันมันใช่คนหนึ่งก็ feel กวนๆคนหนึ่งก็ feel แบบหน้าแบบเด็กเรียนแบบไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยสนใจ แบบสนใจเพื่อนอะไรเท่าไหร่เลยฮะแล้วก็เคมีมันอยู่ด้วยกันแล้วแบบคนนึงกวนคนนึงนิ่งเนี่ยมันโอเคอะไรเงี้ยฮะน่ารักดีเลยครับผม
สำหรับซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์จีนในตำนานด้วย
ใช่ครับเป็นเป็นครั้งแรกในวงการซีรีส์วายไทยเรานะฮะที่เอา นิยายจีนมารีเมคเป็นซีรีส์วายซีรีส์วายครับผมครับผมครับ
ทำไมถึงเป็นเรื่องนี้คะ
เรื่องนี้ เอ่อ มันมันมีเรื่องที่เกี่ยวกับคือก่อนหน้านี้ผมทำซีรีส์ปกติจะทำพูดถึงผลักดันเรื่องของ แอล จี บี ที คิว ค่อนข้างที่จะ ค่อนชัดจะชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องนี้ผมรู้สึกว่า มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับ วัยเรียน ที่มีนักเรียนเขาเกิดความรักกันแล้วก็เกิด toxic อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็มันมีเรื่องที่น่าเรียนรู้จากการที่ตัวการเดินทางของตัวละครสองตัวนี้ที่รักมากๆจนขาดกันไม่ได้ ครับผมก็เลยว่าเป็น Coming of Age เรื่องหนึ่งที่น่าหยิบยกเอามาเล่าตีแผ่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างออกัสกับแม็กเป็นไงบ้างคะในเรื่องนี้
อ่ะ เออ พี่น้องแบบว่าเราเคยเจอกันในวงการแหละแต่พอแบบต้องมาประกบกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไงบ้าง
พี่กัสก่อนเลย
จริงๆผมไม่เคยเจอแม็กมาก่อนเลย
เออพี่กัสกับพี่แม็ก
เคยดูเคยดูหนังเขาแล้วแบบ คุ้นๆหน้า แล้วพอมาเจอบอกอ๋อคนนี้เคยดูอะไรประมาณนี้ ใช่ครับแต่ตอนตอนนั้นก็เด็กกว่านี้ครับ <laughs> ใช่
เวอร์ชันเวอร์เวอร์ชันเวอร์ชันวัยพีม
เวอร์ชันลูกแม่ลำยองหรือเปล่า
มาเจอตอนนี้โอ้โหหล่อเลยตอนนี้ครับผม ก็นั่นแหละฮะก็เคยเจอแต่ในทีวี
อ่าพอมาร่วมงานแล้วอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างแบบน้องน่ารักไหมคะ
น่ารักครับ แล้วก็ดูโตมากหมายถึงว่าดูเป็นผู้ใหญ่ครับ ใช่ รู้สึกว่า
ครับ
ทำงานด้วยน่าจะ ไปได้ดีครับ ใช่
แม็กล่ะพอแบบพอมาเจอพี่ออกัสอะไรเงี้ยบอกว่ารู้ว่าจะต้องได้ร่วมงานกันความรู้สึกแรกอ่ะ
ก็ตอนแรกมาเอ่ออย่างที่พี่หยวนบอกนะคือเราหาพระเอกกันมาหลายคนแล้วแล้วก็ ยังไม่เจอคนที่แบบใช่สักทีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเราได้รู้ว่าอ๋อเป็นพี่ออกัสคือเราเอ่อแม็กก็เห็นมา แม็กแม็กก็เห็นมาในเอ่อทีวีหรือว่าในเคยเห็นในงานบางงานบ้างอะไรอย่างงี้ครับใช่หรือในละครอะไรอย่างงี้แต่ว่าไม่เคยร่วมงานกัน แต่ว่าพอรู้ว่าเป็นพี่ออกัสก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาหน่อยครับว่าอย่างน้อยคือเราเรามั่นใจได้แน่นอนว่าเอ่อ ซีรีส์เราจะออกมาดี
เอออ่ะอีกหนึ่งคนดีเดียเป็นไงบ้างเพราะว่ามันแบบเรื่องนี้เราก็อีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญสำหรับเราเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็บอกก่อนนะครับว่าวันนี้เจอฝากผมมานะครับ เพราะว่า เจอเนี่ย ไปเกาหลีนะครับ ไปเที่ยว ผมก็จะพูดแทนเจอแล้วกัน คือ เออวันนี้เป็นไงบ้าง
อ้าว
ตื่นเต้นใจเย็นลูก
ไม่ใช่คิดคิดคิดทวนคำถาม ก็วันนี้นะครับ รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เฮโรอีนแล้วก็ยังได้เล่นคู่กับเจออยู่ครับ ก็ ครับ ขอบคุณครับ
โอเค
อันนี้จะเริ่ม
อยากให้ให้ฝากอะไรครับจะเริ่มเออจะได้ดูกันยังไงหรืออะไรยังไง แผนสำหรับที่วางไว้ค่ะ
ครับผมครับตอนนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องอ่า Addicted Heroin นะฮะ รักร้ายนายเสพติดครับผมอ่าที่ช่องอ่าที่แพลตฟอร์ม วี ที วี ครับผมที่อ่าประมาณกลางปีหน้าครับผมฝากด้วยครับ